สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศเอาก้านมะพร้าวมาประดับอุโมงค์น้ำครับผมบ้านใหม่วังไฮครับผม อันนี้คือน้องโจเลยครับผม เอาก้านมะพร้าวพับประดับประดาให้สวยงามครับผม ชมครับ
ไงเด้อผู้
รูปภาพบรรยากาศนี่ก็มานี่เด้พี่น้อง
เฮ้ย
มาแต่ง
อบคักๆเข้าเลี้ยงนี่
ไปหา สิ่งของครับ มาประดับประดาอุโมงค์น้ำครับ ฝนตกใส่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเอาก้านมะพร้าวครับ ผมเห็นรูปภาพนี้บรรยากาศแบบนี้ครับผมก็ ดีใจครับ เห็นทีมงานคนรักบ้านเกิดครับผมสร้างความสามัคคีให้ต่อชุมชนครับผมเสียสละเวลาครอบครัวมาเฮ็ดมาทำซอยกันครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่มีส่วนร่วมนำกัน ครับผมจัดกิจกรรมอุโมงค์น้ำบ้านใหม่มาให้ครับผมขอบคุณครับ
มามาลองฝีมือมาลอง เอาแล้วพ่อโอ้งามงามงาม
เออแปลกอันนี้แปลก ไอเดียดีไงไอเดียดี
นี่ก็เป็นคุณพ่อจันนะครับผมเป็นพ่อพยาบาลครับเพิ่นพับให้ลูกให้หลาน เบิ่งครับ การ พับก้านมะพร้าวเฮ็ดให้สวยงาม ตกแต่งประดับให้งามครับผมแบบใดครับ
ครับครับครับ
นี่ก็คุณพ่ออีกท่านหนึ่งครับ พับ ตั๊กแตนครับผม ปลาครับผม
ตั๊กแตนว้าย น่ารักแท้วะ
ให้ลูกให้หลาน
เออ
เบิ่งครับผม ไปประดับประดาอุโมงค์น้ำเลยครับพี่น้อง
โอ้ครับครับครับ
คุณพ่อครับ
เอาไปก้อนครับเอาไปก้อนครับ เออขอท่าขอท่า
นกมันว่าเนี่ย
ครับขอบคุณไรครับพ่อ
มองมันก็เกินกันเลยปลาก็ได้เขานี่ บักตีบักแค่ที่หนีอยู่ก็ตี
ครับครับ
พับฮอดรูปนกด้วยครับพี่น้อง หลากหลายครับพ่อแล้วพับครับ น้องคนนี้นะครับเป็นน้องโจด้วยครับผม น้องโจบ่าวครับพับครับ รูปร่างลักษณะของอุโมงค์น้ำของ กลุ่มชมรมคนรักบ้านเกิดก็สิเป็นรูปแบบนี้ครับผม ที่มีแคนอยู่ข้างบนนะครับพี่น้อง ท่านใดเข้าไปชมก็จะเป็นนี่นะครับของกลุ่มชมรมคนรักบ้านเกิดครับพี่น้อง